ออโต้ขับ 2 หรือธรรมดาขับ 4 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ออโต้และขับ 4 ด้วยที่เป็น Rocco นะครับยังมีนะครับอีก 2 ลำกำลังจะเข้า ใครหาอยู่บอกได้เลยเฮียการันตีให้ซื้อรถกับเฮีย สวยแน่นอน แล้วก็ รับประกันให้สูงสุด 6 ปีนะครับ ใครหาอยู่รีบเลย สวยๆ แบบนี้นะครับ ก็ 6 บาทออกรถได้เลย รับประกันสูงสุดให้ 6 ปี วันนี้นะครับพามาชมนะครับ รีโว 2 คัน สีดำทั้งคู่นะครับ คันนี้ปี 2020 เป็น 2.8 แล้วได้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแล้ว เฟืองท้าย diff lock นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นออโต้ 2.4 ชอบแบบไหนเลือกเลย เดี๋ยวเฮียพาไปดูว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ แล้วมันเดิมแค่ไหนนะครับ คันไหน ออโต้คันไหนธรรมดาชอบแบบไหน ควรเลือกแบบไหนมาดู คันนี้เป็น 2.8 นะครับ ปี 2020 บอกได้เลยสวยจัดๆนะครับ ซื้อรถนะครับ มือสองที่จริงแล้วซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ ถ้าที่นั่นมีการรับประกันนะครับ ซื้อได้เลยนะครับ รถลูกค้าจะถามมาเสมอว่า เอ้ยทำไมรถรุ่นเดียวกัน ราคาถึงไม่เหมือนกันรุ่นเดียวกัน ปีเดียวกันทำไมราคาถึงไม่เหมือนกันทำไมที่นู่นถูกที่นี่แพง อะไรประมาณนี้จะมีคำถามเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เกี่ยวกับลูกค้านะครับ วันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาบอกให้เลยว่า เฮียจะมาบอกสั้น ๆ ให้เลยว่ามันเป็นอะไรทำไมมันถึงได้แพงกันถูกกันนะครับ รถสวยนะครับ มีราคาของรถสวยอยู่แล้วนะครับ รถ สวยเดิมไมล์เยอะกับไมล์น้อยราคาต่างกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดไมล์ห่างกัน 50,000 โลราคาก็ต่างกันแล้ว อีกคันหนึ่งไมล์แสนกว่าอีกคันหนึ่งไมล์50,000ราคาก็ห่างกัน 6-7 หมื่นแล้ว ส่วนที่ถูกกว่านั้นก็คือรถถ้าเกิดมีการแตะหน้ามาเนี่ย ถ้าเกิดมีการแตะหน้ามารถใช้งานได้ปกตินะ แต่ว่ารถมีการแตะหน้ามาฝากระโปรงมีเคยเปลี่ยนมาราคาห่างกว่ากันเป็นแสนนะครับแสนกว่าบาทแน่นอนสำหรับรถ ชนกับไม่ชนราคาต่างกันแน่นอนในขณะที่รถปีเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเฮียจะบอกให้ฟังว่า ดูยังไงนะครับ เดี๋ยวเฮียให้ดูคร่าวๆคือรถไม่ต้องดู เยอะหรือว่า ไปแบบต้องไปเอ้ยเฟ้นลึกอะไรมากมายนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ลูกค้าสิ่งที่ลูกค้าควรจะเลือกซื้อคือลูกค้าเลือกซื้อจากที่แหล่งที่ มาตรฐานแล้วก็ ให้การรับประกันนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะไม่ปวดหัวนะครับแต่เกิดลูกค้าซื้อในที่ รถราคาถูกคือบางทีเราเห็นกับราคาถูกเกินไปเฮ้ยลูกค้าเอ้ยราคาถูกซื้อเลย แต่ว่าของที่ถูกกว่าปกติ ก็ย่อมมีอะไรที่ไม่ปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ารถมีตลาดมีราคานะครับ มีราคาของเขานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคร่าวๆไม่ต้องดูอะไรเยอะเลย ถ้าเกิดเป็นรถแบบนี้นะครับ ถ้า แค่แตะหน้าไม่ต้องดูอะไรเยอะ ดูแค่น็อต จับล็อกฝากระโปรงนะครับ ถ้ามีรอยแกะนะครับ รอยแกะรอยถอด พวกเนี้ยถ้าเกิดมีรอยแกะรอยถอดอยู่ในสภาพที่ไม่เรียบร้อยนะครับ อย่างน็อตฝากระโปรงมีรอยถอดนะครับก้มมองไปอีกหน่อยนึง มันจะมีคานดักหน้านะครับ คานชนหมานะครับ คานดักหน้าชนหมา มีรอยไหมมีรอยการชนมีรอยโก่งไหมอะไรไหมนะครับถ้าไม่มีน็อตพวกนี้ไม่เคยขยับนะครับ ก็ ให้ประเมินไว้ก่อนว่ารถ อาจจะไม่โดนนะครับไม่โดนแต่ถ้าเกิดเราดูรวมๆลึกไปหน่อยนึงดูพวกเม็ดอาร์คข้างในแต่พวกนี้จะต้องมีประสบการณ์นิดนะครับคือรถถ้าทำแล้วเม็ดอาร์ครอยอาร์คพวกนี้ ยังไงก็ไม่เหมือนแน่นอนนะครับยังไงก็ไม่เหมือนเดิมแน่นอนหรือถ้าแรงไปหน่อยไปถึงคอจิ้งหรีด อันเนี้ยก็จะลึกไปอีกระดับหนึ่งก็คือไม่ควรซื้อเพราะว่าอันนี้โดนแรงเกินไปลึกเกินไปนะครับถ้าแตะหน้าเล็กๆน้อยๆอันนี้ที่จริงซื้อได้แต่ราคาก็จะเบากว่ารถที่ไม่ชนเลยรถที่ไม่โดนเลยราคาก็จะแรงอยู่แล้วนะครับแต่ของเฮียการันตีให้อยู่แล้วเดี๋ยววันนี้เฮียพาไปดูว่ามันสวยแค่ไหนของเฮียการันตีให้นะครับว่าสวยจริงลูกค้าที่ไม่เป็นรถก็ซื้อได้นะครับเพราะว่าเฮียการันตีให้นะครับมาดูนี่ สติกเกอร์อะไรอันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับพวกสติกเกอร์พวก รอยพวกนี้จะต้องไม่มีรอยแงะรอยงัดนะครับก็คือก็ต้องอยู่ในที่ในทางปกติน็อตฝากระโปรงนะครับที่เขาบอกว่าน็อตขยับไม่ขยับนะครับก็ ต้องดูนะครับว่ามันมีรอยขันหรือไม่มีรอยขันแต่เนี้ยก็ต้องเป็นคนที่ พอมีความรู้เรื่องรถ นิดนึงนะครับก็จะดูออกส่วนคนที่มีความรู้เรื่องรถอ่ะก็จะดูไม่ออกหรอกว่าเอ้ยขันไม่ขันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือ ถ้าไม่ได้อยู่กับรถจริงหรือว่าเป็นคนที่มีรถคันแรกเนี่ย ก็บอกเอ้ยแบบนี้นะน็อตขยับแบบนี้น็อตขยับผมเชื่อเลยถ้าเกิดเป็นคนที่มีรถคันแรกนะไม่เคยรู้รถมาก่อน ก็ดูไม่รู้อยู่ดีนะครับก็คือดูไม่รู้อยู่ดีเพราะฉะนั้นอ่ะสำคัญสุดซื้อจากแหล่งที่มาตรฐานแล้วก็ไว้ใจได้นะครับแล้วก็มีการรับประกันที่ชัดเจนนะครับลงในสัญญานะครับมาเดี๋ยวเฮียพาไปดูข้างในว่ามันสวยแค่ไหน นี่นะครับ คันนี้นะครับ เป็น ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน4ล้อภายในก็จะเป็นสีดำสะอาดเรียบร้อยนะครับคันนี้ไมล์ 60,000 โลเท่านั้น
ไม่น่าเชื่อ
สวยๆแบบนี้ก็จะแพงนิดนึงนะครับก็คือรถก็จะแพงนิดแต่สวยการันตีแล้วก็มีรับประกันอย่างนี้รับประกันให้6 ปีนะครับ ใช้ไปเลยไม่ต้องกลัว นะครับอันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อเป็น4ประตูเป็นตัวสูง รีโวก็จะได้เป็นเฟืองท้าย diff lock นะครับ สวยๆแบบนี้ มาคันนี้ 2.4 เดิมเหมือนกันทั้งคู่เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยเห็นนะพอกิโลขึ้นไปเยอะหน่อย 7-8 หมื่น 9 หมื่นก็จะเริ่มมีการ สีเสือเริ่มมีการสึกหรอให้เห็นอันนี้ก็คือเรื่องปกติของรถที่มีการใช้งานนะครับแต่ทุกอย่างเดิมหมดไม่มีชนเฮียรับประกันให้มา ตามมาดูภายใน เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้เบาะ ได้เป็นเบาะผ้านะครับก็คือเป็นรุ่น ตัว E เกียร์ออโต้สวยๆ ข้างในก็มีพรม 3D ให้ด้วยโอ้โหหล่อๆเลยรับประกันความสวยอยู่ที่ว่าอยากได้ ออโต้ขับ2หรือธรรมดาขับ4นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ออโต้และขับ4ด้วยที่เป็น Rocco นะครับยังมีนะครับอีก2ลำกำลังจะเข้าใครหาอยู่บอกได้เลยเฮียการันตีให้ซื้อรถกับเฮีย สวยแน่นอนแล้วก็ รับประกันให้สูงสุด6 ปีนะครับ ใครหาอยู่รีบเลย สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ 6 บาทออกรถได้เลย รับประกันสูงสุดให้ 6 ปี ที่ Ae Autocar ใครมีปัญหาเรื่อง จะสอบถามเรื่องรถมือสองนะครับ เฮียยินดีตอบคำถามให้นะครับ แล้วก็อย่างที่เฮียบอกรถถ้าสวยมันมีราคารถสวยนะครับ รถ สวยก็จริงแต่บางคันไมล์เยอะ ราคาก็จะแผ่วลงไปนะครับ ส่วนรถที่โดนที่ชนราคาก็ยิ่งถอยอีกไปอีกนะครับ อันนี้มันเรื่องปกติอยู่แล้ว ก็คือลูกค้าชอบถามว่าเอ้ยทำไมมันรุ่นเดียวกันปีเดียวกันทำไมมันถูกกว่ากันแล้วมันถูกกว่ากันเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เฮียยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ส่วนใครอยากรู้ลึกๆยังไงมาถามเฮียได้เลยนะครับเมนมาถามได้เลย วันนี้เฮียไปก่อน สวัสดีครับ